โรงเรียนคุณภาพ ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยเม็กหนึ่ง นำโดย นายอภิชัย ศรีโท ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล นางสาวศิวนาถ ศรีเล็ก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดท่าลือ นางสาวธัญพร เทพสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแสงวิทยา ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน โรงเรียนคุณภาพ ณ โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล การดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพ มีทรัพยากรที่ใช้ร่วมกันคือ บุคลากรทั้งสิ้น สิบห้า คน นักเรียนที่มาเรียนรวมจาก ห้า โรงเรียน จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน โดยรูปแบบการจัดการเรียนคือ เรียนบางวิชา และเรียนบางวัน โดยจัดการเรียนการสอนในหนึ่งสัปดาห์มาเรียนที่โรงเรียนแม่ข่ายจำนวน สาม วัน จัดการเรียนการสอนใน ห้า วิชาหลัก คือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ และดนตรี ทั้งนี้ยังเพิ่มเติมในส่วนของ ภาษาจีน ชุมนุม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และคอมพิวเตอร์ โดยได้รับคอมพิวเตอร์จากโรงเรียนหนองแสงวิทยาเพิ่มเติมจำนวน สิบ เครื่อง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินการ คือภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรากฏผลดังนี้ หนึ่ง สามารถนำนักเรียนมาเรียนรวมจาก ห้า โรงเรียนคือ โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล โรงเรียนเนินลาดวิทยา โรงเรียนหน่อคำประชานุเคราะห์ โรงเรียนบ้านกุดท่าลือ โรงเรียนหนองแสงวิทยา และที่ยังไม่เข้าร่วม คือโรงเรียนนาศรีนวลอุดมเวช และโรงเรียนหนองบัววิทยาเสริม สอง ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับศูนย์เครือข่าย พัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยเม็กหนึ่ง โรงเรียนคุณภาพเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับเขตพื้นที่ เป็นจำนวน ห้าสิบหก กิจกรรม จากทั้งหมด แปดสิบสี่ กิจกรรม คิดเป็น หกสิบหกจุดหกเจ็ด ซึ่งจาก ห้า โรงเรียนใน สิบสาม โรงเรียนของศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาห้วยเม็กหนึ่ง สาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทางโรงเรียนคุณภาพได้มีการทดสอบปลายภาคเรียน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทางโรงเรียนคุณภาพมีมติร่วมกัน โดยจะใช้ผลสัมฤทธิ์เมื่อสิ้นปีการศึกษา จากระยะเวลาดำเนินการโดยเริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรวมประมาณ สี่ เดือน โดยต้องการขอรับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สอง ดังต่อไปนี้ หน หนึ่ง ด้านการดำเนินการ สร้างความเข้าใจในการดำเนินงานต่อผู้มีส่วนได้เสีย ซึ่งยังมีมาโดยตลอดในการดำเนินงาน สอง ด้านงบประมาณในการบริหาร ในส่วนของงบประมาณด้านสาธารณูปโภคที่สูงขึ้น และ สอง การสำรองงบประมาณในส่วนของค่ารถรับส่ง ซึ่งตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติ สาม ด้านบุคลากรทั้งโรงเรียนแม่ข่ายและโรงเรียนลูกข่าย โรงเรียนแม่ข่ายต้องการคือ หนึ่ง ครูต่างชาติ การสนับสนุนครูภาษาจีน สาม ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ สี่ พนักงานบริการ และโรงเรียนลูกข่ายต้องการการสนับสนุนบุคลากรในส่วนของครูธุรการ ดังรายละเอียดที่แจ้งในรายงานผลการดำเนินงานแล้วนั้น และในลำดับถัดไป แผนการดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพที่จะดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ หนึ่ง การนำนักเรียนในระดับชั้น ป สี่ ถึงชั้น ป หก มาเรียนรวมที่โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล ทั้ง ห้า วันทำการ สอง การนำนักเรียนจากโรงเรียนนาศรีนวลอุดมเวชในระดับชั้น ป สี่ ถึงชั้น ป หก เข้ามาเรียนรวมที่โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล การดำเนินงานของโรงเรียนคุณภาพ ณ โรงเรียนห้วยเม็กราชนุกูล ขอขอบพระคุณ นายสุรเชษฐ์ พละเอ็น ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ศึกษานิเทศ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทุกท่าน มาณโอกาสนี้